สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ สิบแปด นะพี่น้องเนาะของเดือนกันยายนครับพี่น้อง วันนี้ครับพี่น้องผมมาอยู่สวนบ้านสวนอีกหลังนึงครับพี่น้องแล้วก็ เอ่อมื้อนี้ครับผมก็สิมาให้เบิ่งสวนผักหวานครับพี่น้องมีประมาณจัก ห้าสิบกว่าต้นนี่ครับพี่น้องนี่ครับสวนนี้ก็คือเอ่อผมปลูก ผมเป็นคนปลูกครับพี่น้องแต่ว่าหลังจากปลูกแล้วครับผมก็บ่ได้มาดูแลเลยครับเพราะว่าหลังนี้ก็คือพ่อกับแม่เราอยู่ครับบ้านหลังนี้พ่อกับแม่เราอยู่แล้วก็เอ่อให้ผู้เฒ่าดูแลครับพี่น้องนี่ครับมาให้เบิ่งครับว่าสวนผักหวานอยู่ป่านี่ครับพี่น้องที่ปลูกไว้ครับอายุสามปีกว่าเกือบสี่ปีนี่น้องสิเป็นจั่งใดครับไปเบิ่งนำกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องก็เห็นบ่ครับนี่ก็หลักการเดียวกันเลยครับผมปลูก ใส่กับต้นอ่าบักเขียบครับพี่น้องเป็นบักพี่เลี้ยงครับพี่น้องเห็นบ่ครับนี่แต่ว่านี่ครับเห็นบ่ แต่ว่าอ่าพอเราตัดทิ่มแล้วครับตัดบักเขียบทิ่มแล้วครับพี่น้องหรือแต่ตอนี่ครับเพราะว่า ต้นผักหวานต้นนี้มันใหญ่แล้วครับพี่น้องเห็นบ่ครับนี่นี่ครับนี่ มันใหญ่แล้วครับก็มันสีงามมันครับพี่น้อง ก็บอกเล่าครับบอกเล่าให้เฮ็ดคือกันครับพี่น้องก็ ให้วิธีที่ดูแลผักหวานป่าพี่น้องว่าเฮ็ดจั่งใดครับนี่ครับ นี่ครับต้นหนึ่งพี่น้องนี่ครับเราก็ตัด อายุผักหวานสามปีกว่านี่พี่น้องอ่าพี่เลี้ยงอ่าก็บ่จำเป็นแล้วพี่น้องนี่ครับนี่ครับบ่จำเป็นแล้วครับนี่ครับนี่ ก็เหลือแต่เหงามันพี่น้องแล้วก็ที่ต้นมันครับนี่ อันนี้อีกต้นหนึ่งครับพี่น้องที่ท่านได้ตัดครับให้เบิ่งตัวอย่างครับว่า ข้อแตกต่างมันเป็นไงพี่น้องให้เบิ่งครับนี่ นี่พี่น้องปลูกพร้อมกันได้ครับนี่โอ้ครับ ผักหวานตัวนี้ครับพี่น้องนี่ปลูกพร้อมกันเลยครับนี่เห็นไหมครับนี่ปลูกพร้อมกันแต่ว่าบักเขียบตัวนี้พี่น้องน้อยหนาตัวนี้ครับมันใหญ่มันสูงเลยครับนี่เห็นไหมครับนี่อันนี้คือ อ่าเราบ่ได้ อ่าจัดการมันครับพี่น้องบ่ได้ดูแลบ่ได้อ่าควบคุมมันครับมันเลยสูงเลยครับพี่น้องนี่ครับ ปล่อยไว้กับ บ่เป็นหยังครับพี่น้องแต่ว่าผักหวานเฮาสิบ่ใหญ่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับนี่คันปล่อยไว้ธรรมชาตินี่ครับนี่ครับ ผักหวานก็สิบ่ตายครับพี่น้องแต่ว่า จริงๆมันควรสิใหญ่กว่านี้ครับแต่ว่า มันถูกอ่าต้นบักเขียบน้อยหนาเนี่ยครับดูด กิน แร่อาหารแล้วก็อ่าการสังเคราะห์แสงมันก็สิบ่ดีครับพี่น้องนี่ครับในเบื้องครับ อันนี้อีกต้นนึงครับตัวอย่างครับพี่น้องนี่ครับให้เบิ่งครับนี่ ตัวนี้ต้องบอกเราตัดหรอกครับเพราะว่ามันใหญ่คัก นี่ครับเป็นบ่ครับพี่น้อง อันนี้คือต้นมะเขียบครับพี่น้องอันนี้คือต้นผักหวานครับนี่ครับ ที่เขาปลูกพร้อมกันได้ครับพี่น้องนี่ครับนี่นี่ครับเห็นบ่ครับนี่ ก็กำลังงามเลยครับพี่น้องนี่ครับเห็นบ่ครับนี่ นี่ครับต้องตัดทิ่มแล้วพี่น้องมันสูงเกินไป แล้วมันกับเบียดผักหวานแล้วครับตอนนี้ครับนี่แทนที่ผักหวานเขาสิใหญ่ครับ มันก็ใหญ่บ่ทันต้นมะเขียบนี่นะครับพี่น้องนี่ครับ อันนี้อีกต้นหนึ่งครับพี่น้องเห็นไหมครับต้นนี้ก็คือปลูก ห่างจากพี่เลี้ยงเลยครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับ กะสีบ่งามพี่น้องเพราะว่าบ่มีพี่เลี้ยงอยู่ใกล้ครับเห็นไหมครับนี่ นี่ครับเห็นไหมครับนี่ ปลูกไก่ก็บ่ดีพี่น้องปลูกไก่หลายก็บ่งามครับนี่ครับเขา จำกัดของมันครับพี่น้องเห็นไหมอีกต้นหนึ่งนี่ครับนี่ครับ ปลูกโดยบ่มีพี่เลี้ยงนำกันครับนี่ครับ ครับ สูงพี่น้องแต่ว่าใบบ่มีเลยครับใบบ่เขียวบ่นั่นเลยครับพี่น้องนี่ครับบ่งามเลยครับ นี่ครับพี่น้องต้นที่มันบ่งามพี่น้องนี่เห็นบ่ครับนี่นี่ก็บ่มางามหรอกพี่น้องแต่ว่ามันอาจสิหักนี่ครับกิ่งมันหักครับกำลังสิเติบโตนี่ครับนี่ครับ กิ่งที่สองของมันครับพี่น้องแล้วก็นี่ครับ อีกต้นนึงครับพี่น้องนี่ครับต้นนี้ก็บ่มีพี่เลี้ยงครับนี่ฮะ นี่ครับ สามปีกว่าได้แค่นี้พี่น้อง <laughs> เพราะว่าบ่ได้มีพี่เลี้ยงอยู่ไกลครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ต้นที่มันทันได้งามกว่าทันได้งามพี่น้องแต่ว่าก็เริ่มเติบโตแล้วครับพี่น้องนี่ครับพอผักหวานอายุหลายๆปีประมาณสามปีกว่าสี่ปีพี่น้องนี่ครับคันปลูกบ่ห่างกันพี่น้องประมาณความความอ่าห่างกันประมาณหนึ่งเมตรพี่น้องเห็นบ่ครับซุมื้อนี้ครับนี่ครับ นี่ครับผักหวานก็บ่ต้องการพี่เลี้ยงแล้วพี่น้องบ่ต้องการต้นเอ่อน้อยนา ต้นแค่หรือว่าต้นอ่าลำไยแหละครับที่ปลูกด้วยกันเพราะว่า ผักหวานแต่ละต้นนี่ครับมันก็สิเป็นพี่เลี้ยงให้กันและกันพี่น้องนี่ครับเห็นบ่ครับนี่งามเลยครับนี่ อายุสามปีครึ่งพี่น้องมึงดูสุความสูงนี่แต่ละต้นนี่ฟังนี่ครับพี่น้องประมาณสามเมตรกว่าแล้วครับนี่ครับมึงดูครับนี่ นี่ครับ ก็ได้เก็บยอดเก็บหยังกินแล้วครับนี่ครับซุมื้อนี้ครับพี่น้องนี่ครับ แต่ว่าท่านได้ให้ดอกครับพี่น้องท่านได้ให้ได้ให้ผลครับนี่ครับให้เบิ่งครับพี่น้องนี่ครับนี่ แต่ละต้นครับพี่น้องนี่ ต้นหนึ่งพี่น้องงามเลยครับนี่ต้นนี้ครับงามเลยครับแต่กิ่งการดีเสียเบิ่งครับพี่น้องว่านี่ครับร่องรอยของมันครับพี่น้องนี่ครับนี่ เห็นไหมครับพี่น้องอันนี้คือตอต้นน้อยหนาพี่น้องนี่ครับ จะตัดทิ่มเลยพี่น้องเพราะว่ามันสูงแล้วก็มันใหญ่แล้วพี่น้องผักหวานป่าแต่ละต้นมันก็ อาศัยอ่าลมเงาแล้วก็หากของกันและกันพี่น้องเพื่ออยู่หากินนะครับ ก็บ่จำเป็นต้องเอาใส่ไม้พี่แดงแล้วครับพี่น้องนี่ครับ ในกรณีที่ว่าปลูกบ่ห่างกันพี่น้องปลูกประมาณหนึ่งเมตรพี่น้องแต่ว่าคันปลูกห่างกันพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ข้อเสียของมันก็คือ ผักหวานซุมื้อนี้ก็สิบ่ใหญ่บ่งามพี่น้องเห็นบ่ครับเพราะว่า มันห่างกันเกินครับพี่น้องนี่ครับเห็นบ่ครับนี่บ่มีพี่เลี้ยง นี่ครับ นี่เบิ่งนะครับข้อแตกต่างครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับอีกซุ้มหนึ่งครับพี่น้องนี่ครับนี่ปลูก ปลูกติดกันเลยพี่น้องนี่ <laughs> ปลูกสไตล์แบบว่าติดกันเลยครับพี่น้องเห็นไหมครับนี่นี่ต้นนี้ครับพี่น้องตอนแรกก็ท่านได้งามครับพี่น้องแต่ว่าพอมันอยู่ใกล้กับผักหวานอีกต้นหนึ่งพี่น้องนี่ครับมันก็แตกกิ่งกระดงแล้วครับเห็นไหมครับนี่ แตกกระดงขึ้นมาแล้วครับนี่ครับนี่ นี่ครับผักหวานก็นี่นะครับพี่น้องปลูกกันมีพื้นที่อยู่ข้างๆบ้านแล้วก็บ่ได้ใส่ประโยชน์ครับพี่น้องนี่ครับ ก็แนะนำนะครับปลูกผักหวานเลยครับนี่ครับปลูกได้สามปีกว่านี่ครับพี่น้องนี่ เหลือกินเลยครับพี่น้องนี่สมุนนี่ครับก็อธิขายเลยครับนี่ เห็นเบื้องนั่งพีครับพี่น้องนี่ครับเห็นเบื้องภาพนี่ครับนี่ฮะ ครับ ถามพอแล้วนะพอเล่าว่าบ่ได้บำรุงได้แล้วครับพี่น้องบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่อ่าขี้งัวขี้ไก่เลยครับพี่น้องครับปลูกธรรมชาติเลยครับพี่น้องนี่ครับแต่ว่าช่วงปีแรกที่ปลูกมันสิบ่งามพี่น้องแล้วก็ช่วงประมาณหน้าแล้งครับช่วงเดือนมีนาเมษาครับ พอเราก็สิให้น้ำครับรดน้ำมันจักหน่อยครับพี่น้องเพราะว่า ช่วงนั้นมันดินมันแห้งคักครับดินบางนี่สิเป็นดินโพนครับดินเหนียวครับ ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษช่วงปีแรกครับพี่น้องนี่ครับพอปีที่สองปีที่สามครับผักหวานเฮาเริ่มติดแล้วครับบ่ บ่ตายง่ายแล้วก็นี่ครับก็ปล่อยเลยครับพี่น้องปล่อยธรรมชาติเลยครับนี่ครับ นี่ครับให้เบิ่งครับพี่น้องนี่ครับปลูกผักหวานอีกแปลงหนึ่งครับพี่น้องนี่ครับ แทบสิบ่ได้ดูแลเลยครับนี่ก็สูงนี่ครับตัวนี้สูงเกือบสี่เมตรเลยครับนี่ครับสูงเลยครับนี่ นี่ครับคาดว่าปีนี้ครับสิให้ดอกแล้วครับพี่น้องนี่ ให้ดอกให้ผลแล้วครับพี่น้องนี่ครับนี่ ส้มท่านในงามกว่ามีพี่น้องนี่ส้มท่านในใหญ่นี่พี่น้องนี่ครับนี่ อันนี้ก็อยู่ใต้ต้นบักขามครับพี่น้องนี่ครับนี่เห็นบ่ครับพี่น้องนี่ พอเขาสางกิ่งต้นบักขามออกแล้วพี่น้องนี่ให้อากาศมันโล่งพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ ผักหวานมันนี่ก็สิแตกยอดแล้วพี่น้องแตกยอดอ่อนแล้วขึ้นมาแล้วครับนี่ครับก็แสดงว่ามัน ได้รับแสงแล้วก็มันสิเริ่มเติบโตแล้วครับนี่ครับเห็นบ่ครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ อีกต้นหนึ่งครับพี่น้องนี่ครับ อันนี้แปลงนี้ผมไม่เคยถ่ายให้เบิ่งด้วยครับพี่น้องอันนี้คือครั้งแรกครับเพราะว่า แปลงนี้ก็คือบ่ได้อยู่สวนครับพี่น้องอีกแปลงหนึ่งก็คืออยู่บ้านนี่ครับนี่ครับนี่ครับให้เบิ่งครับนี่ครับ ให้เบิ่งพื้นที่ครับนี่ครับนี่ หลังบ้านออกมาจักหน่อยหนึ่งพี่น้องนี่ครับบ่ได้หลายเด้พี่น้องนี่ครับพื้นที่ประมาณแค่เกือบงานหนึ่งครับพี่น้องปลูก อันนี้เป็นปลูกแปลงทดลองกันครับพี่น้องซื้อมาซื้อในมาครั้งแรกแล้วก็มาลองเบิ่งครับมาลองปลูกเบิ่งว่า ปลูกจังซี่แล้วมันสิรอดบ่ครับพี่น้องนี่ครับปลูกโดยบ่มีความรู้แล้วก็บ่ได้ดูแลดีเลยครับพี่น้องนี่ครับ ก็ให้ผู้เฒ่าอยู่บ้านนี่ครับเพิ่นเบิ่งเพิ่นดูแลพี่น้องเบิ่งเด้อครับนี่ ก็งามดีเลยครับงามได้ผลดีเลยครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิเอาต้นบักเขียบตัวนี้ถิ่มครับพี่น้องเพราะว่ามันสูงเกินแล้วครับ นี่ครับ สองต้นนี่ครับที่มันสูงแล้วเขาไม่ได้จัดการไหมครับนี่นะครับนี่ ต้องตัดออกพี่น้องเพราะว่ามันเริ่มใหญ่แล้วครับ นี่ครับพี่น้องตัวอย่างอีกต้นนึงครับต้นผักหวานป่าพี่น้องนี่ปลูกครับพี่น้องนี่ครับปลูก อ่า อยู่ห่างกันจักหน่อยหนึ่งพี่น้องแต่ว่าอยู่บริเวณบริเวณเดียวกันครับพี่น้องให้เบิ่งครับนี่อันนี้ก็สูงเลยครับพี่น้อง นี่ครับปัญหาของต้นผักหวานก็คือนี่ครับนี่ครับบักหอยครับพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ นี่ครับบักหอยมื้อนี้มันสิกินยอดอ่อนพี่น้องนี่ครับนี่หน้าฝนครับ แต่ว่าข้อสำคัญที่พี่น้องคันมีสวนผักหวานแล้วครับ ก็ห้ามใส่สารเคมีเด็ดขาดพี่น้องพวกปุ๋ยต่างๆ ปุ๋ยที่เป็นถุงพี่น้องหรือว่าพวกยา อ่า กำจัดพวกไอ้ศัตรูพืชต่างๆพี่น้องห้ามใส่นะครับพี่น้องเพราะว่าผักหวานบ่ต้องการสิ่งพวกนั้นครับนี่ครับเบิ่งครับ ก็อยู่นี่ปลูกโอกาสที่มันรอดพี่น้องที่มันบ่ตายเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยพี่น้องปลูกสุต้นก็ย่างสุต้นเลยพี่น้องนี่ครับก็แล้วแต่ว่าต้นไหนสีงามต้นไหนสีท่านไหนงามครับพี่น้องนี่ครับให้เบิ่งครับนี่นี่ครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับหลังจากผมเอาต้นน้อยหน่าพี่น้องออกแล้วครับพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ก็โล่งเลยครับพี่น้องนี่ครับนี่ต้นพันธุ์พวกนี้ก็สิได้รับได้รับแสงแดดโดยตรงเลยพี่น้องนี่ครับก็บ่มีต้นบักเขียบนี่ครับเป็นอ่ามาบังมางำแล้วพี่น้องนี่ครับให้เบิ่งครับนี่ครับนี่ก็เตรียมพร้อมพี่น้องเพราะว่าหลังฤดูฝนแล้วครับพี่น้องก็ต้องใส่ปุ๋ยจักหน่อยนึงแล้วก็ต้นที่มันใหญ่แล้วเขาก็ต้องริใบพี่น้องนี่ครับตัดแต่งกิ่งเพราะว่าต้องเก็บยอดครับเพราะว่าช่วงหน้าแล้งนะครับช่วงเดือนกุมภาพันธ์มีนาพี่น้องก็เป็นช่วงฤดูที่อ่าต้องออกจำหน่ายผลผลิตของผักหวานป่าพี่น้องนี่ครับให้เบิ่งครับนี่ฮะนี่ครับนี่ครับนี่ครับพี่น้องคันอายุผักหวานได้ประมาณสามปีคันไม่ใหญ่แล้วพี่น้องผักหวานอ่าพี่เลี้ยงมื้อนี้พี่น้องเขาต้องอ่าค่อยเอาออกแล้วครับนี่ครับนี่ครับตัดถิ่มเลยครับพี่น้องไม่ต้องเสียดายครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับหลังจากตัดแล้วครับพี่น้องนี่ครับให้เบิ่งครับนี่นี่ครับพี่น้องผักหวานปลูกไว้ยากได้พี่น้องแต่ว่าให้รู้วิธีกันหน่อยครับนี่ครับให้เบิ่งครับนี่ครับสามปีกว่าพี่น้องให้เบิ่งครับนี่สูงเลยครับสูงแต่ละต้นนี่สูงเกินสามเมตรเลยครับพี่น้องนี่ครับแล้วก็จุดแปลงนี้ครับพี่น้องให้พ่อกับแม่เป็นคนดูแลครับให้เราเบิ่งครับให้เราปลูกครับพี่น้องนี่ครับเห็นบ่ครับนี่เรากับบ่ได้ดูแลอย่างดีเลยครับพี่น้องบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้บำรุงอย่างไรครับพี่น้องให้เติบโตธรรมชาติเลยครับนี่ครับพ่อผักหวานเฮาใหญ่เกินประมาณหนึ่งเมตรนี่พี่น้องอ่าก็บอกให้เรานี่ครับตัดต้นพี่เลี้ยงเลยครับพี่น้องตัดต้นพี่เลี้ยงให้มันใจมันสูงครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับพ่อผักหวานเฮาใหญ่อ่านี่ครับก็บ่ต้องจำเป็นต้องมีพี่เลี้ยงแล้วพี่น้องเพราะว่าแต่ละต้นนี่ครับมันก็สิอาศัยซึ่งกันและกันพี่น้องอาศัยลมเงาซึ่งกันและกันอาศัยหากนะครับพี่น้องนี่ครับในการดูดกินสารอาหารครับพี่น้องนำกันครับพี่น้องนี่ครับโอเคนะพี่น้องสำหรับผู้ใดที่มีพื้นที่นะครับเนาะแล้วก็มื้อนี้คลิปมื้อนี้ก็สิว่าคิดว่าสิเป็นประโยชน์นะครับเนาะที่ผู้ใดที่ต้องการเริ่มปลูกผักหวานป่าพี่น้องในบริเวณบ้านนี่ครับพี่น้องนี่ครับบ่ต้องใส่พื้นที่หลายพี่น้องแล้วก็บ่ต้องปลูกห่างกันเกินไปครับพี่น้องนี่ครับกับประมาณหนึ่งเมตรครับนี่ครับปลูกระยะห่างประมาณหนึ่งเมตรครับพี่น้องเบิ่งครับนี่ครับผักหวานก็เติบโตดีเลยครับนี่ครับนี่เบิ่งครับนี่โอเคนะครับพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้ก็สิขอจบเพียงแค่นี้นะครับเนาะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับด้วยกันมาขันชอบคลิปนี้ครับนี่ครับกับคลิปหน้าสิมีหยังก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับสวัสดีครับ